พ่อเปิดใจทั้งน้ำตา
อ่า
หลังใช้รองเท้าตบหน้าลูกชาย ขอโทษลูกสะใภ้ลูกชาย บอกว่าลูกชายพ่อมันไม่ดีเองว่าสันวะ
อืม
จากกรณีพ่อใช้รองเท้าตบหน้าลูกชายของตัวเองเนื่องจากลูกชายมีเมียน้อย และเมียน้อยยังส่งข้อความไปหาเมียหลวงบอกให้ไปหย่าขาดกับผัวแสดงว่า
เอ๊ะทำไมมีข่าวนี้ทุกวัน
มันจะเป็นตอนสองหลังจากนั้นทางฝั่งเมียหลวงและเมียน้อยจึงได้มีการโต้เถียงกัน
อ๋อ จ้ะ
และมีการนัดกันให้ไปเซ็นใบหย่านะบัดเนี้ย
อ้าว
เมื่อวานนี้ฉันพูดถึงตอนไหน ตอนกำลังเถียงกัน
อ่า
เล่าพ่อผัวมายุ่งมัน
อ่า
บอกว่าอยากให้ลูกชายเจ้าของนี่ขึ้นไปหาอัน
จ้ะ เมียเก่า
เมียกกเมียเขา
อ่า
จนในที่สุดพ่อทนไม่ไหวถอดรองเท้า ตบหัวลูกชาย
ตบหน้า อ่า
มึงคือปึกแท้บักปอมงเอ้ยกูบอกรักเดียวใจเดียวรักเดียวใจเดียวคือสูตรตาผังมึงก็บ่เฮ็ดแบบนี้
อืม เออ
ในที่สุดเอาไม่อยู่
ค่ะ
ไปสืบรู้ว่าอีนางนั้นกิน30จังแจ๋วเป็นประจำ
โอ
โอ้้ยมันก็กินคักกินแน่เนาะกินคักโพด
เอออ่า
ทีนี้จนในที่สุดเนี่ยมีการนัดเซ็นใบหย่าวันนี้
ค่ะ
ที่ทางด้านของพ่อแม่ของฝ่ายชายและพ่อแม่ของเมียหลวงได้เดินทางเนี่ยมาที่อำเภอกบินบุรีแล้วเนี่ย
ค่ะ
มาแล้วนี่และทีนี้พ่อของฝ่ายชายจะได้พูดคุยและพยายามเกลี้ยกล่อมลูกชายอีก
ค่ะ
ข้าวเอ้ยคิดดีเราไป
เออที่เอาเมียใหม่เลย
ยังมีโอกาสนี่ยังมีโอกาส
เออ เออ
ลูกชาย มึงเนี่ยบอกลูกชายมึงมีลูกตั้ง3
อืม
คนแล้วนะ
เออ
มีลูก3 คนแล้ว
จ้ะ
ทำให้เนี่ยพ่อยับยั้งใจไม่อยู่
จ้ะ
จึงใช้รองเท้าตบลูกชาย
ตายังตาดาวเทียมจ้ะ
เฮ้ยกระจักตาอย่างละสีดาวเทียมหรือตามันตบแล้วยางแห้งครับ
อ่า อ่า
คือเสียใจอย่างมาก
ค่ะ
กับการที่ลูกชายไม่ฟัง คำพ่อ
จ้ะ
คำพ่อบัดนี้ บาทนี่ในวันนี้
อืม
ได้เส้นบ่ได้เส้นฟังเด้อ
จ้ะ
ในที่สุดนะ มันก็มาติดเรื่องมรดกอยู่นี่
อ๋อ
เรื่องมรดก
จ้ะ
เพราะว่าบ้านก็สร้างด้วยกันรถก็ซื้อด้วยกัน
ค่ะ
แล้วชื่อส่วนใหญ่มันเป็นชื่อของเมียเนี่ย
เอา
เมียหลวงของเมียหลวง
จดทะเบียนสมรสมันก็เป็นชื่อด้วยกันตัว
โอ้ยบอกบ่รู้เรื่องอย่างเธอจดกับฉันยังเสีย
เออ
เป็นเดือนสมรส
เออ
แต่ว่ารถทุกคันเป็นชื่อเธอ
อ๋อ
ที่ดินหลายๆแปลงเป็นของเธอ
เออเพราะเธอขี้เกียจไป
มันจะเอาไปไม่ได้
อำเภอ เออเออ
แล้วลูก3 คนแล้วจะแบ่งกันยังไง
เออ
มันต้องแบ่งคนละ2นี่ไง
แบ่งคนละคนแล้วก็
เมียหลวงก็เลยว่า
แบ่งครึ่ง
บ้านเนี่ยมันต้องรอแบ่งครึ่ง
อืม
มันเป็นชื่อฉันอยู่
อืม
เธอว่าน่ะมันเป็นชื่อฉันอยู่บ้านก็รอแบ่งครึ่ง
อืม เออ
รถก็ต้องมัน4 คันมัน2 2 2ได้
เออ
แต่ลูกมันมี3บัดเนี้ยเสียวจังไหน
เออผู้หนึ่งเอาสองผู้หนึ่งเอาหนึ่ง
ไม่เมียหลวงก็เลยว่าอย่างนี้
เออ
กลับมาคืนมาทำอีกคนหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ให้มันเป็น4 คนก่อน
ค่อยแบ่ง
แล้วค่อยแบ่งคนละ2 เข้าใจยังเนี่ย
เออ
แล้วฝ่ายชายเชื่อป่ะนี่
เต้
ยังไม่ได้เซ็นใบหย่าครับ
เออ
ไม่ได้เซ็นใบหย่า
เออ
แล้วทีนี้ก็เลยเนี่ยน้ำตาคลอกราบขอโทษผู้เป็นพ่อ
อืม กลับขอโทษเมียไหม
ขอโทษเมียด้วย
อ่า
ที่ให้สติ
เออ
ว่าลูกเนี่ยมันยังไม่ครึ่งกันได้เพราะสาม
เออ
คนหนึ่งจะเอาสองคนหนึ่ง
อันนี้
มันก็จะไม่เกินกัน
อันนี้ใส่ไข่ไหมนี่
ไม่จะต้องกลับมาทำอีก
<laughs>
คนหนึ่ง
เออ
เข้าใจยัง
เข้าใจครับ
สรุปแล้วพ่อเอารองเท้าตบก็ไม่อยู่นะครับ
เออ เมียรองเท้าตก
บังคับเมียหลวงให้หย่าแต่ในที่สุด
อ่า
เมียบอกว่า
อืม
รถก็เป็นซื้อกูเบิดเด้อ
เออ
บ้านก็เป็นซื้อกูอยู่เด้อ
ไปแต่ห้ำเด้อ
เพราะฉะนั้น
เออ
มึงจะไปสิ้นกรรมสิ้นเวรมันตายดาบหน้านี่
เออ
เริ่มคิดแล้วนี่เกิดกูไป
เออ อืม
เมียกูไม่แบ่งทำยังไง
นานกูจะเอาอะไรไปเลี้ยงเมียใหม่
กว่าจะฟ้องจะร้องกันไม่รู้กี่ชาติเพราะที่มันเป็นของเมียหมดบ้านเป็นของเมียหมดรถเป็นของเมียหมดแถมยังลูกมี3
เออ เออ นาน นาน นาน
คนแบ่งก็ยากต้องกลับมาทำอีก1
เออ
คน
นี่
เข้าใจหรือยังจ๊ะ
คุณบุญเรียนบอกว่าคือบ่คิดถึงตอนฮักกันเด้เนาะ
เอาอย่างนั้น
บ่ต้องยา
เอาคือบอกคิดถึงตอนสร้างกันแน่นอน
เออ ให้มาจ้างยาเป็นแสนเป็นล้านพุ่นตี
คือบอกคิดถึงตอนศูนย์แน่นอน
เออ
ควรเล่าสิว่าศูนย์ดีนะ
เออค่ะ
อ้าว
อ้าว